อ่าฮะ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอ๊กในเกม Red Alert สาม Uprising ในคลิปที่ ยี่สิบแปด ในโหมด Challenge นะครับผม อ่า ครั้งนี้ผมก็จะมาลองของแปลกๆที่ดูเหมือนจะยาก อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม จริงๆผมอยากจะข้ามไปปลดล็อก Harbinger ก่อนนะ แต่ว่าด่านนี้รู้สึกว่ามัน มันขาดอะไรไปบางอย่าง เหมือนยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรที่สำคัญนะครับผมก็เลยผมก็เลยขอเอามาปลด Mirage Tank ก่อนแล้วกันเนาะ เป็นรถถังเอาไว้ยิง อืม เพราะว่าด่าน คือด่าน Harbinger ผมก็ลองไปสืบๆมาแล้ว มันก็มี Mirage Tank เหมือนกัน แต่เรายังไม่มีไง เราก็เลยเหมือนสู้ไม่ได้นะครับผมอ่ะผมเลยขอมาปลดล็อก Mirage Tank ก่อนแล้วกัน ส่วนตามกฎที่ผมได้ตั้งไว้ unit ชาติพันธมิตร ผมก็จะใช้พันธมิตรเล่นเท่านั้นนะ ด่านนี้ผมรู้ว่าใช้ Empire จะง่ายกว่าเยอะ เยอะมากๆด้วย นะ อันนี้ผมรู้แล้วไม่ต้องบอก โอเคไหม อ่ะ มา ตั้งสติให้ดี เพราะด่านนี้เราต้องเล่นพันธมิตร แล้วสิ่งที่จะพอบุกได้ก็มีแต่ Vindicator คือมือแม่งต้องไวมากๆอ่ะ อ่ะ มาเลย
Building.
I don't think we've properly met. I'm Lydia. It's only fair that I mention to you that this island is limited on resources for the two of us. Hence, one of us will have to go.
บอกเลยนะ ด่านนี้ไม่มีความมั่นใจเลย
Advanced aeronautics upgrade authorized.
ไม่มีความมั่นใจเลย ซ้อมอยู่ประมาณหลายรอบแล้วเหมือนกันน่ะ ก็ ไม่เกิดประโยชน์ ถ้าเล่น Empire ได้
Construction complete.
ง่ายด้วย
New construction options.
แต่ติดตรงกฎแค่นั้นแหละ
Building.
กฎที่เคยตั้งไว้ตั้งแต่คลิปแรกๆอ่ะ ผมจะไม่ ผมจะไม่แหกกฎเด็ดขาด แม้แต่สักด่านเดียว จะพยายามนะครับผม ครั้งนี้ยังไงก็เกินเวลาน่ะ เกินแน่ๆ
Construction complete.
ผมทำไม่ได้หรอก
Building.
You're in good hands, my friend.
Building.
คือแบบ ยังเก่งก็สามนาทีสิบวิอ่ะ นี่คือยังเก่งสุดแล้วนะ จากการซ้อมๆดูแล้วลองแล้วลองประมาณเวลา จากที่เคยเล่น น่าจะประมาณ
An ore mine is nearing depletion.
นั้นน่ะ
Construction complete.
You're in good hands, my friend.
แบบเร็วสุดๆแล้วนะ
Building.
You're in good hands, my friend.
Enemy units detected. Building.
คือถ้าเร็วกว่านี้คือ
Vindicator ready for a run.
ยังไงก็ ไม่ทันน่ะ
I must agree.
An ore mine has been depleted.
ยอม
Certainly.
ผมไม่ไหว จริงๆ
Enemy base detected. Construction complete.
They will
Building.
ลงคนลงคน
trouble you no more.
ลงคน
A unit is under
ปุ๊บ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 
Siesta?
unit lost.
Already? You're in good hands, my friend.
เออ โอเคโอเค โอเค
You're in good hands, my friend.
ล่วง ไปตัวหนึ่งไม่เป็นไร ก็ ดีกว่าล่วงหมดอะไรเงี้ย
Just say the word.
แต่ถ้าไม่ล่วงเลยก็จะดีมาก จริงๆนะ
Construction complete. Building.
โอเค ช่วยๆกันทำมาหากินหน่อย
You're in good hands, my friend.
Building.
ด่วนๆครับขอด่วนๆครับ
You're in good hands, my friend.
เติมบอม เสร็จแล้วใช่ไหมเอาไปเลยไปเลย
I'm in good hands, my friend.
ไปเลย
Well placed.
ไปเลย เราต้องรีบไปเลย ฐานโรงผลิตรถอยู่
It is time, isn't it?
ตรงนี้ใช่ไหม
Enemy base detected.
I'll just pay them a visit.
บุกเข้าไป
Construction complete.
You're in good hands, my Is it time?
A unit is under attack.
บุกเข้าไป
I'll see you back at base.
ไม่ยิงให้หมดแล้วเออโอ้มีหย่อนแถมด้วยเว้ยเมื่อกี้
Building.
แม่งเหลือเม็ดนึง
Building.
นึกว่าโอ้โหเมื่อกี้จบแล้วพลาดแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยยังอุตส่าห์แบบยังฮึดกลับมาได้
You're in good hands, my friend. It is time.
ตรง
You're in
Construction complete.
นี้คือ
good hands, my friend. On the way.
เสร็จแล้วใช่ไหมเอาไปเลยไปเลยครับพี่
You're in good hands, my friend.
ไปเลย
Building.
แล้วก็ตรง นี้คือ
Are you ready to play?
หกลำใช่ไหมอ๋อเบอร์สองตามตูดกัน
As you say.
ไป
Sound plan.
ตามตูดกันไปนะ
Enemy base detected.
Need something taken out.
โอ้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ้อมอ้อมหน่อย
Just say the word.
อ้อมอ้อมหน่อยอ้อมอ้อม
Need something taken out.
หน่อย แล้วเข้าเลย
You're in good hands, my friend.
เข้ามาเลย
A unit is under attack.
วุบ
Taking your aim.
ไอ้เอาด้วย
They want me out of the sky.
นี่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 แถมแถมแถม
A good time ascent.
เอาแถมแถม
Unit lost.
เอาละ ครับพี่น้องทีนี้
You're in good hands, my friend.
ต้องทันเด้
Building.
ต้องทันดี
Building.
เวลาเหลืออะไรวะ
Building.
You're in good hands,
ยี่สิบสอง วินาทีเหรอ
my friend. Is it time?
บ้าหรือเปล่า
All is well.
เอา
Ah, yes.
ไปไม่ให้หมดนี่แหละ
Just watch.
ลำไหนลงตรงไหน ไม่รู้แล้วเนี่ย
Yes, my friend.
ช่างหัวมา แล้ว
Let me take care of it. My friend. Vindicator ready for a run.
Enemy base detected.
จริงๆลำไหนลงตรงไหนช่างหัวมาแล้วเนี่ย
Enemy engineer detected.
ไม่รู้ว่าง่วงหมดแล้วเนี่ย จริง
A unit is under attack.
มั่วหมดแล้ว บุ้ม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 
You are victorious.
ทันป่ะไม่รู้ยี่สิบสองวิเมื่อกี้
You're brighter than you look, Commander. It's your win.
แต่
Good hands, my friend.
ผมว่าไม่ทันนะยี่สิบยี่สิบสองวิในการถล่มสามโรงไฟฟ้าทันปะวะ แต่ผมว่าเกินนะความรู้สึกส่วนตัว เวลาโอ้ โอ้ย เฮ้ย โอ้ด่านนี้แม่งยากมากเลยผมบอกให้ โอ้ผมคือผมซ้อมอยู่หลายรอบ ผมดูเวลาแม่งคือไม่เกินสามนาทีครึ่งหมดเลยอ่ะ จริงๆ คือแบบเต็มที่สามนาทียี่สิบอ่ะคือผมผมมองมองประมาณเวลาแล้วคือมันไม่น่าจะได้เท่านี้ โอ้โคตรดีใจอ่ะผมบอกให้ โคตรดีใจอ่ะ โอ้ปลดล็อก Mirage Tank เรียบร้อยแล้วเคลียร์ par time ด้วย อือหือ ผมบอกเลยโคตรเหนื่อยและเมื่อยมือมาก จริงด่านนี้โคตรเหนื่อยจริงๆมันต้องควบคุมเครื่องบินแบบห้ามพลาดอ่ะ ห้ามหลุดห้ามอะไรเลยอ่ะตอนแรกผมนึกว่าจะเรียบร้อยแล้วไอ้ตรงไอ้นั่นอ่ะ ตรงไปที่ไปถล่มโรงผลิตรถอ่ะ แม่งเหลือบอมอยู่เม็ดนึงแม่งทิ้งไม่หมดผมรีบกดไอ้นี่กลับเกินไปไงไอ้ไอ้ special ability อ่ะที่รีบกลับฐานอ่ะ โอ้ ให้ตายเถอะ โอเคปลดล็อก Mirage Tank ครับเรียบร้อยเคลียร์ par time New Challenge Unlock มีต่อด้วยเหรอ คืออะไร อืมมาแล้วไง มาแล้วไง Rocket Angel ทำไมเวลามันแปลกๆวะมันมันเหลือมันเหลือติ่งเศษไว้ทำไมวะเนี่ยหกวิเนี่ย เจอใครบ้างวะโอ้สามหนึ่งเงี้ย เกลียดมากสามหนึ่งเกลียดมาก เกลียดสุดๆอ่ะ แล้วเจอครบเลยอู้แล้วมีแต่ตัวบุกทั้งนั้นเลยอ่ะ ก็มีไอ้ลุงไอ้อ้วนแล้วก็ไอ้บึ้ม ไอ้สะบึ้ม นะสามคน ตายแล้ว แล้วผมต้องเล่นเป็น Empire นะครับผมตาม unit ของมันเอาโอเคแล้วแต่ นะครับผมโอเคก็จบลงแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการปลดล็อก Mirage Tank เคลียร์พาไทม์อย่างงงๆ ไม่คิดว่าจะได้ด้วยซ้ำอันนี้ไม่คิดจะได้จริงๆเพราะมันมันยากมากผมซ้อมอยู่หลายรอบไม่เคยทำเวลาได้แบบดีกว่าสามนาทียี่สิบเลย คือแบบซ้อมๆนะแบบแค่ซ้อมๆอ่ะแบบไม่ได้เอาจนเล่นจนจบอะไรเงี้ยเออมองมอง คือกว่าจะบุกได้คือแม่งเกือบสี่นาทีตลอดอ่ะ ผมก็เลยเออกดออกอะแบบ ซ้อมๆแค่ซ้อมๆนะโอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานผลงานของผมนะครับเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าในคลิปที่ยี่สิบเก้า นะครับผมโอเคสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย